หนึ่งสองสามเพียวครับ วันนี้วันที่12กุมภาพันธ์ เป็นวันศุกร์นะฮะ วันวาเลนไทน์เป็นวันที่14กุมภาพันธ์แต่มันตรงกับวันอาทิตย์ วันนี้วันศุกร์ครับ คุณรู้สึกยังไงที่นักเรียนเอาดอกกุหลาบและช็อกโกแลตมาให้
มึงจะซื้อมาทำไม ดอกกุหลาบกูไม่ใช่หนอนไม่ต้องเอามาให้
โอ้คุณมีความคิดแบบนี้เหรอครับ
เออ
ไม่ใช่เพราะว่าคุณไม่ได้คือเลยคุณเลยแบบ
ฉันได้
ได้อะไรครับ
ถึงเราจะไม่ถือดอกกุหลาบนะแต่แบบใจเราอะเราเป็นคนโลกสวยไงเราแบบเออสดใสเหมือนดอกกุหลาบอยู่แล้ว
มันใช่เหรอครับ
เออคือก็ไม่เข้าใจว่าวันนี้วันที่12
ใช่ครับใช่
มึงจะซื้อมาให้กันทำไมเมื่อเช้าเห็นเด็กผู้ชายคนหนึ่งหอบตุ๊กตาตัวโคตรใหญ่
โอ้
แล้วเราล่ะ
หาสัมภาษณ์กูอยู่
สภาพอะไรอ่ะ
ต่อครับต่อครับ
เออมึงซื้อมาให้ทำไมมึงเป็นโมเลกุลเหรอต้อง
ขี้มูก
<laughs> คุณโม
เล่นตุ๊กตาเหรอ
โมโม
เออช็อกโกแลตกินทำไมเดี๋ยวก็แม่งอดบ่นว่าอ้วน
เอออ้วนอ้วนใช่ครับ
เออทำไมซื้อมาทำไม
เนาะเนาะ
เปลืองตังค์
ถูกต้องครับเอาไปให้พ่อแม่นะครับเออถ้าจะเอาไปให้พ่อแม่มากกว่านะครับ
เออ วันแห่งความรักอ่ะมึงรักพ่อรักแม่มึงปะ
เนี่ย
เออรักแต่แฟนเออสุดท้ายก็อยู่กับมึงพ่อกับแม่เออ
ถ้ามึงมีแล้วมึงจะพูดแบบนี้ไหมถ้ามึงมีมึงจะพูดแบบไหน
ไม่พูด
นะครับ
คนสัมภาษณ์
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
วันนี้เป็นวันที่12กุมภาพันธ์ไม่ใช่วันวาเลนไทน์อีก2วันจะเป็นวาเลนไทน์แต่ว่ามันตรงกับวันอาทิตย์วันนี้วันศุกร์คุณคิดอย่างไรครับที่นักเรียน คนอื่นซื้อดอกกุหลาบและช็อกโกแลตตุ๊กตาต้นกุหลาบมาให้แฟนในวันนี้ฮะ
มันใช่เวลาไหมมันใช่ไหม มันวันที่14นะเว้ยอันนี้วันที่เท่าไหร่วันศุกร์เออที่ 12มันไม่ใช่ไง
12ครับ 12 เขาอาจจะคิดว่าแบบวันอาทิตย์ไม่ได้อยู่โรงเรียนด้วยกันอะไรแบบนี้หรือเปล่าครับ
เอาไปให้ที่บ้านสิ
<laughs> ถ้าเผื่อบ้านไกลล่ะครับ
<laughs>
ไม่รู้กินโหลด
ก็ให้วันนี้ก็ได้
ต่อ ฮะ
เป็น pre วาเลนไทน์ไง
อ๋อพี่วาเลนไทน์ใช่ไหมครับ
เออ
คุณจ้าครับ วันนี้วันที่12กุมภาพันธ์นะฮะอีก2วันจะเป็นวันที่14กุมภาพันธ์ คุณคิดอย่างไรครับที่วันนี้เห็นเด็กนักเรียนคนอื่นซื้อดอกกุหลาบแล้วก็ตุ๊กตามาให้แฟนในวันนี้ครับ
วันนี้วันอะไรคะ12 กุมภาไม่ใช่14ซื้อดอกไม้ทำไม ฮะมึงโลกสวยเหรอ ฮะ
สมมติแบบวันอาทิตย์เขาอาจจะแบบเอาให้กันไม่ได้อะไรแบบนี้หรือเปล่าครับ
แล้วไงมันสำคัญเหรอ วันมาฆบูชาอะไรแบบนี้ทำไมไม่ทำซื้อดอกไม้ไปวัดสิซื้อทำไมดอกกุหลาบให้แฟน
เขาอาจจะแบบ เออไม่ค่อยจะ
ก็คือมึงไม่มีใครให้ไง
ขอบคุณครับขอบคุณครับ คุณออยครับ <laughs> คุณออย คุณรู้สึกยังไงครับที่ <laughs> ออยครับ คุณรู้สึกยังไงครับที่วันนี้เขาซื้อดอกกุหลาบให้แฟนกันนะครับ วันนี้
ไปถ่ายตะวันนะ
ถ่ายมึงนี่แหละ มึงมีแฟนเนาะ หันมา
เดี๋ยวคุณจะคำพูดก่อนไปคนอื่นก่อน
ไม่เอาไม่เอา
อย่าผิดมาเฟิร์สไปคนอื่นก่อน
โอ๊ย สอง คุณบอลฮะ วันนี้วันที่12กุมภาไม่ใช่วันที่14นะฮะอีก2วันจะวันที่14คุณคิดอย่างไรครับที่วันนี้เขาซื้อดอกกุหลาบแล้วก็ตุ๊กตาให้แฟนกันครับ
ก็งานนะ เราให้ดอกหญ้า ดอกหญ้า รู้ไหมดอกหญ้ามีความหมายว่าอะไร
เป็นความหมายว่าไงคะ
เอาทำไมไม่ได้ชุด ถึงจะโดนเหยียบย่ำแต่ก็ไม่มีวันตาย
อี
พอพอ
สวัสดีครับคุณเจน
ค่ะ
วันนี้วันที่12กุมภาไม่ใช่วันที่14ไม่ใช่วันวาเลนไทน์อีก2วันจะวันวาเลนไทน์นะฮะแต่วันนี้วันศุกร์ครับ คุณคิดอย่างไรครับที่มีนักเรียนคนอื่นเนี่ยซื้อดอกกุหลาบแล้วก็ตุ๊กตาให้แฟนในวันนี้ครับ
มันก็เป็นเพียงวันธรรมดาค่ะ เฉยๆค่ะ ใช่ความรักมันก็มีให้ทุกวันนะคะ ไม่จำเป็นแค่วันใดวันหนึ่งใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ก็รักทุกวันนะคะ
แล้วคุณได้ดอกกุหลาบจากใครบ้างหรือเปล่าครับ
ไม่จำเป็นค่ะ ความรัก
เขาถามมาได้ไหม ไม่โดนหรอ
ครับว่าไงครับ
ก็ไม่ได้อะค่ะ
อืมรอวันที่14ใช่ไหมฮะ
โอ้ไม่ทราบค่ะ พอพอ
ทอแหละ
ใครมา พอแล้ว
บ๊ายบาย สวัสดีครับคุณมิว วันนี้วันที่12กุมภานะฮะไม่ใช่ยังไม่ใช่วันที่14กุมภาอีก2วันจะวันที่14กุมภานะฮะคุณคิดอย่างไรครับที่มีนักเรียนเนี่ยซื้อดอกกุหลาบช็อกโกแลตให้แฟนในวันนี้ฮะ
โอ้ฉันรู้สึกว่ามัน ถ้าจะมองในมุมที่ดีใช่ไหมมันก็เป็นเรื่องดีมันก็แล้วมันก็แต่ละคนมันก็มีความคิดไม่เหมือนกันใช่ไหมคะมันก็แล้วแต่คนว่าจะมองว่าอุ๊ยมันเป็นวันแห่งความรักแต่จริงๆนะวันแห่งความรักอะมันไม่จำเป็นต้องวันที่14กุมภามันก็ทำได้ทุกวันใช่ไหมคะแต่ ใช่ค่ะแต่ว่า ถ้าจะพูดถึงเรื่องนี้ใช่ไหมจริงๆแล้วก็อยากให้มันเป็นวันที่14มากกว่าค่ะเพราะว่ามันรู้สึกว่าสงสารคนโสดนะคะที่
โอ้
ไม่มีแฟนแล้วต้องทนเห็นคนที่เขาเอาอะไรมาให้กัน
ตัวเอง
มันเป็นพลังสีชมพูที่ดิฉันคิดว่าดิฉันจะรอดแล้วแต่มันก็ไม่รอด <chuckles> พอเห็นคนเขาว่าพ่อรักกันมาให้อันนั้นอันนี้กัน มันก็ดีของเขาแหละค่ะแต่ว่าเราแบบโอ๊ยรู้สึกเสียใจมากที่เราไม่มีแบบเขาอะ
โอ้ครับ โอเคครับ
มันก็เป็นเรื่องดีนะคะที่คนเขารักกัน
อ๋อครับครับ
วันวาเลนไทน์นะคะ
ไม่ฟ้า
ก็ไม่จำเป็นต้องให้ดอกไม้กันวันนี้ เราไปกันที่บ้านเลยดีกว่าค่ะ ไปให้ถึงบ้านเลยดีกว่าค่ะ ถือตุ๊กตาตัวใหญ่ๆ
โอ้โห
ไปเซอร์ไพรส์ที่บ้าน
เซอร์ไพรส์ที่บ้านเลยครับ
ไปให้พ่อแม่เห็นเลยค่ะ
วัน โอ้โห
วันนี้มันไม่ใช่วาเลนไทน์
ไม่ใช่วันแค่เพราะวันเลนไทน์
ต้องส่งมอบความวาเลนไทน์ความจริงใจให้กันค่ะ ไปถึงบ้านแล้วก็ ส่งตุ๊กตาตัวใหญ่แล้วพ่อกับแม่เราจะเห็นแล้ว
ปลื้มปลื้มเออนี่ลูกสะใภ้
ปลื้มโอเคแค่นี้จบเลยค่ะ
โอ้เราเอาขี่เอาไปให้ผู้ชาย
ไม่ต้องวันที่12ไม่ใช่ให้ผู้ชายมาขายเรา
โอ้โห อ๋อให้ผู้ชายเอาขี่มาให้เราแล้ววันนี้ได้ดอกกุหลาบหรือยังฮะ
วันนี้ไม่ได้ดอกกุหลาบค่ะ เพราะว่าวันนี้ไม่ใช่วันวาเลนไทน์เดี๋ยวแฟนจะเอามาให้วันวาเลนไทน์ที่บ้าน
อ๋อ อ๋อวาเลนไทน์ที่บ้านอ๋ออ๋อคุณด้วยคะเกานม
เลยเกานม
ยังไงคะ
อ๋อก็อย่างที่สอบถามไปนั่นแหละค่ะคุณคิดอย่างไรครับ
ก็เฉยๆค่ะให้ก็ให้
อือหือ
อะไรของเธอ ไม่รู้ไม่ได้คิดคำพูดมา ไม่เอา
เอาสิถ่ายเลย
ต่อสำหรับดิฉันนะคะ
สอง
ไม่จำเป็นค่ะ อีก 218 วันนะคะ เราก็จะสอบแกดแพดกันแล้ว
สองร้อย
เตรียมตัวหันมาอ่านหนังสือกันดีกว่าค่ะ
มีการกวนนับวันรอค่ะ
ค่ะ
200เท่าไหร่นะ
248 วันนะคะ
248 บาท
ค่ะตอนนี้เราก็
สำหรับเพื่อนๆม.5 ค่ะ
แต่งตัว เราไม่ต้องคิดอะไรมาก
วันวาเลนไทน์ควรไปผับค่ะ
มีแต่ของแบรนด์เนมอันนี้นะคะของ เลฟลอนนะคะอันนี้ของ
เล็กลอน
อันนี้ของ Wet and Wild ค่ะ
อันนี้ของอะไรวะอันนี้ของมิสทีนนะคะ
โอเค มิสทีนนะมิสทีน
อันนี้ก็
12 plus
แท่งหนึ่ง300กว่าบาทนะคะอันนี้ก็แท่งหนึ่ง200กว่าอันนี้190 อันนี้ก็แท่งหนึ่ง
โอ้โห ครับครับ
Maybelline New York
yeah
ก็อันนี้แท่งประมาณ100กว่าบาท
โชว์กระจกนะ
อันนี้ก็มิสทีนอันนี้ก็อันนึงก็ประมาณ 150อันนี้ก็เป็น
ที่ไหน
BB นะคะอันนี้ก็ซองละ20 บาทพอไม่ต้องใช้แพงแค่กันแดดได้ก็ใช้แล้วอะไร
อันนี้นะคะยาคุม
อันนี้นะคะอันนี้ก็จะเป็นในสองอย่างนี้ที่เก็บได้หลังห้องน้ำโรงเรียนจักราชก็เลยเอา
เก็บได้หลังห้องน้ำ
นี่เป็นของตัดเล็บกรรไกรตัดเล็บเอาไว้ตัดเล็บขบให้เพื่อนเวลาเพื่อนเล็บขบ
เสื้อนี้ก็มาจากนอกค่ะ
มีอะไรอีก เสื้อนี้ก็จะมาจากเมืองนอกโอ้อันนี้ของลิปของลันโคมค่ะอันนี้ก็ ของจากประเทศอะไรไม่รู้อันนี้ขโมยแม่มา ค่ะแม่ไม่ใช้ อันนี้ก็เสื้อมาจากประเทศอะไรนะ อันนี้จากไต้หวันผ้าดีมากเลยหนักมากใส่แล้วประมาณน้ำหนักเพิ่มประมาณ10 กิโลได้
เสื้อสวยไหม
เสือหรืออะไรวะ
สำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย
สุขสันต์วันวาเลนไทน์ค่ะ
สุขสันต์ค่ะสุขสันต์ค่ะ
อย่าลืมนะคะอีก248 วันค่ะเราจะสอบแกดแพดกันแล้ว
เก็ต เก็ตแพท
ใช่เราต้องเตรียมตัวอ่านหนังสือนะคะบ๊ายบาย
ครับบ๊ายบาย
เขาเริ่มเยอะขึ้นไปหน่อย
เริ่มคิด
สวัสดีอ๋อเฮ้ย
ก็ถือเลยเพิร์ด รถใหญ่แรงกำเนิดเสียงเคลื่อนที่ตามคนไปคนก็เคลื่อนที่ไปทางนู้น
สวัสดีครับ
เงียบ
วันนี้ที่12วันนี้ที่12กุมภาพันธ์ใช่ไหมครับ
เอาออก
ใช่ค่ะ
วันนี้ที่12กุมภาครับ ให้ดอกกุหลาบแฟนซื้อให้
ซื้อทำไมคะ12ไม่ใช่14
ให้ไว้ก่อนไง ได้กันล่วงหน้าดีนะฮะได้กันล่วงหน้าดีนะฮะ
ได้อะไรคะได้อะไร
ได้ดอกกุหลาบครับ
ได้ดอก
ได้ดอก
กี่ดอกคะ
อ๋อ
นี่ก็ได้ใช่ไหมฮะได้จากอะไรฮะได้จากใครคะ
กี่ดอก
ได้จากน้อง
ได้จากน้องม.1 นะฮะชั้น 3ชื่ออะไรนะ
ชื่อลาวน้อย
น้องเขาชื่อจริงชื่อจริงๆน่ะ
ชื่อน้อง น้องอ้ำหรือน้องอุ้มวะ น้องอ้ำน้องอ้ำ
เอาไปลงเฟซนะฮะจำชื่อน้องเขาไม่ได้มึงซวยนะคะมึงซวยนะคะ
จำแต่ลาวหน่อยเรา
ทีหลังน้องบอกชื่อพี่เขาด้วยนะคะวันนี้นะคะได้ดอกกุหลาบหรือยังคะ
ไม่ค่ะ
ทำไมไม่ได้ล่ะคะ
บอกแล้ว
เป็นคนดีค่ะไม่ใช่หนอน
ไม่ใช่หนอน
ไม่ใช่หนอน
ใช่เนาะให้ดอกกุหลาบทำไมกูไม่ใช่หนอน
ใช่ทำลายธรรมชาติ
ให้ช็อกโกแลตทำไมกูไดเอทอยู่
อย่าลืมนะคะอีก248วันเราจะสอบกันแล้ว
ทีนี้ก็เตือนตลอดเลยค่ะ 248วัน
ใช่
ค่ะกำลังอ่านหนังสืออยู่ไงคะ
เงินซื้อดอกกุหลาบอะเอาไปเก็บไว้เป็นค่าสอบดีกว่าเออ
ใช่ค่ะ
อะไร
เฮ้ย มันก็เป็นกำลังใจปะวะ
บ้านรวยไงบ้านรวยไงเงินเหลือเยอะเลยเนี่ยเศษเงิน200-300อ่ะกำลัง
เฮ้ยแบบ เห็นเราถือดอกไม้อ่ะเราไม่ได้จะเอามาให้ผู้ชายนะหน้าตาแบบนี้ก็มีคนเอามาให้เหมือนกัน
เอ้ยยิ้มค่ะยิ้มยิ้ม
อันนี้
เฮ้ยไม่ต้องเอาลงเด้อ
วันนี้วันที่12กุมภาพันธ์หรือวันที่14
ก็ไม่มีอะไร
ก็ไม่มีอะไร
มันเป็นวันอะไร
เรียนเหมือนเดิม
วันวาเลนไทน์ก็ไม่สำคัญหรอก
14 กุมภาแล้วไงดูเกมพันหน้าดีกว่าเออดูเกมพันหน้า
นอกดูเกมพันหน้าโรงเรียนจักราชวิทยาโรงเรียนจักราชวิทยาไปอ่ะ
เอออย่าลืมอย่าลืม
ฝากติดตามด้วยนะคะผลงานค่ะ
ได้สองเกม
ผลงานชิ้นแรก
ผลงานชิ้นแรกค่ะสวยมาก
ออก ทีวี television ครั้งแรกของเรา
เย่
อย่างบ้า
อย่างกรีดการ์ดผู้ชายเลยค่ะเป็นวันที่กรีดการ์ดผู้ชายที่หนักที่สุดค่ะ
เราไปแค้นงานมา
ไม่ใช่
โอ้ยผู้ชายฉีกเสื้อเลยค่ะ
เรากรีดการผู้ชายวันที่21
เออใช่ใช่ใช่
เห็นเสื้อเห็นหัวนม
อันนี้ 14 14นี่ไมเคิลแจ็คสันเลยนะคะ
สีชมพูฮะ หัวนมสีชมพู
โอ้ย
คนนั้นน่ะชื่อแฟนเราชื่ออะไรนะ
อีนี่มันหื่นค่ะดูหน้ามันไว้ดูหน้ามันไว้ดูหน้ามันไว้มันหื่น
ตอนนี้คุณเฟิร์นมีผลงานอะไรบ้างคะ ตอนนี้คุณเฟิร์นมีผลงานอะไรบ้าง
ก็เดี๋ยววัน To be number one นะคะจะออกไปเต้น
One to be
วัน
กิจกรรม
ไปเต้นวันที่23ถึง26ใช่ไหมใช่ไหมใช่เราจะเอาแข่ง
แล้วนี่ใช่ไหม
cover กับแข่งวงดนตรีแต่ไม่รู้ว่าจะได้แข่งไหมวงดนตรีนะ
cover
คนเล่นกีตาร์ยังไม่พร้อมเลยฮะ เรียกมา นักร้องพร้อมมือกลองก็พร้อมครับ
ที่นี่อันนี้ก็มีศูนย์อ่ะมันไปด้วยกันมันก็เลยเป็นลบอันนี้มัน
นักร้องเป็นบ้านอยู่
วัน
ก็เลยเป็นลบหมดเลยใช่ไหม
นักร้องสวย
เดี๋ยวเราจะเต้น cover กันชื่อวงDouble
นักร้องสวยมาก
Gun and
ก็แสดงว่ามันจะมีกรณีที่ผู้ฟังอยู่ข้างหน้ากับผู้ฟังอยู่ข้างหลังได้
ฮะ ลูเมนอะไรนะ ลูเมน
ไม่ใช่มันไม่ใช่
ลูเมน
ลูมินค่ะลูมิน
ลูมิน
อ๋อ yeah
ลูมินอะไรนะ
ลูมินซีน
ลูมินซีน
แปลว่าอะไรอะ
ยูลูลูเมนซีน
ลูมินซีน
ลูเมนซีน
กับวงThe Memory ของเรานะของเราชื่อ The Memory
มันแปลว่าอะไรคะ
แห่งความทรงจำความทรงจำฮะ
ทำไมต้องดีดล่ะคะมันขึ้นต้นด้วยตัว M นะคะมันไม่ใช่
ใช่มันต้องเป็นเดอะค่ะ
ใช่ค่ะ
ก็ได้
Year
กลับไปเรียนภาษาอังกฤษใหม่นะคะ
ดูคนเก่งภาษาอังกฤษค่ะดูหน้าคนเก่งภาษาอังกฤษยิ้มค่ะยิ้ม
R
โอ้โห
อาละค่ะอา
R
R ค่ะ R
สะกดคำว่า room สิคะ
Rooms
อ๋อ
บ้ากันละมั้ง
ROOMS
โอ้ยจะสอบฟิสิกส์จะอ่านก่อน เก็บอันนี้ VS
ครับวง The Memory Memory แปลว่าความทรงจำเพราะว่า
The Memory นะคะ The Memory
ตัวเฟิร์สเองเนี่ยชอบเก็บความทรงจำของเพื่อนไว้ฮะ มันเป็นความทรงจำที่ มันจะไม่สัญญา
จากอันนี้ใช่ไหม
แต่ว่าถ้าเราจบมหาลัยไปเราสามารถย้อนกลับมาดูได้ไงฮะทุกวิดีโอที่อัดไป
ของดับเบิล
อย่างเช่นวิดีโอนี้นะฮะก็จะเอาลง YouTube ครับ
ถ้าเขาบอกว่าทำลายเรา
เพราะว่า YouTube
คนถ่ายสวยมากค่ะ คนถ่ายสวยมาก
เออ
ใครครับคนถ่ายมา
มี
คน
นี่ถ่ายให้ดู
รถนะผู้ฟัง
ถ่ายสวยมาก
มาถ่ายให้ดู
วิ่งตามหลังรถ
อ้าวไม่เอาไม่เอาไม่เอา
แล่นกำเนิดเสียงรถแล่นกำเนิดเสียงวิ่งตามหลัง
ดำมากค่ะดำมาก
มันวิ่งไปทางเดียวกันแบบนี้ใช่ไหมถ้าเขาบอกนะ
สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ
เย
V
บาย
V น่ะจะพุ่งออก
้ จุ๊บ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 
จะพุ่งเข้าหาผู้ฟังเสมอ
อืม
อันนี้คืออัตราเร็วเสียง เข้าหาผู้ฟังเสมอ ส่วน VS น่ะ